ตรงที่อิ่มนะครับ แดกน้ำเข้าไปเต็มกระเพาะ
ลำมันเข้าแกงนั้นไปเงียบเลย
สงสัยรวยไปแล้วมั้ง
อยู่
เสียบสวิงรอเลย
อยู่
อยู่
กดคันแม่งเลย
ตัวใหญ่ซะด้วย
อย่าให้โดดนะ
ตัวใหญ่ซะด้วย
เอาแบบกระพง
คันแม่งเลย
เหยื่อไม่มิดนะเหยื่อไม่มิด
ไม่ให้โดด กดคันแม่งเลยไม่ให้โดด
ต้องเ
ประคองกันเชื่อ
ล่นสูตรใหม่ด้วย
โอ้ยใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่
ค่อยๆลากออกเข้าน้อง
ยาวด้วย
โอ้โหหลวมหลวมเยอะหลวม
จะหลวมหลวมหลวม
โอ้ย
โอ้โหโลกว่า
โลกว่า
โอ้ย
ใจหายแวบเลย
หายแวบเลย
โอ้โหโลกว่า โดดกัดแบบ
เออ สะบัด
เกือบหลุด
อ่ะมันเดอร์ฟัก
โอ้ยไม่หลุดเว้ย ดูฟ็อกโมเดล2ครับ โอ้โห
เอาไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยไปแล้ว
เปอร์ไปเลย
gripper ไปเลย
gripper กระเด็นลงน้ำแล้ว gripper
ปากมันดิ้นปากฉีกดูดิ
ดินแรงมาก เสีย gripper ไปด้วย
เปอร์ไปเลยตัว โมเดล2ครับโอ้โหปากฉีกเลย gripper มันดี gripper ครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับ อย่าดีไม่กระเคาะคันกูหักอ่ะ
เมื่อวานผมฟุก
ฟุกๆเลยว่ะ
ไอ้ตรงจังหวะตอนมันกินลึกพอดี เกี่ยวแบบไปตรงหัวปากกระบอกไม่โดน
เอา ไม่โดนอีกเบาๆกินแล้วเบาๆลุกลุก ตุ๊บตุ๊บ
อืม
นั่นแหละปล่อยวัดสวนแม่งเลยเฮ้ยกูสวนแม่งเลย
หลบหลบหลบ
อ่ะ
เออ
เอาอยู่ไม่อยู่เอา
เออ โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
หลบหลบ
เออ
สวิงไหม
เต็มปากเลยตัวเนี้ย
นะ
มันอาปากแล้วสวิงไหม
เอออาปากเยอะ
มันก็อาปากทุกตัวเลยปลาช่อนอะ
ไม่ใช่ตอนยกขึ้นเรือมันจะหลุดแต่
เออ เออ
เอาตัวเหลืองไป
อามันโดฟ็อกโมเดล2
ตัวของนั้นนี่
โอ้ย
เมื่อกี้ก็เกือบเท่านี้แหละ
เต็มปากโอ้โหเลือดออกเลย
เอ้ยขาวนี้เยอะ
นี่ครับ เหยื่อตัวใหม่ของค่ายอามันโด
อืม สีเทา
สีเทา ของเขาดีจริงๆ
กูก็เชื่อว่าได้อีก
ลมเล่นงานอีกแล้วนิดหน่อย อุ้ย
ไปเลยไปเลยขึ้นไปขึ้นไป
เหยียบสวิงแล้ว
แล้วอยู่
สองทีเนี่ยแลบไปนี่มันมุดดิน
มีย้ำด้วย อ๋อ ย้ำมันซะเลย
สวิงสวิง
ย้ำย้ำย้ำ
ไม่มีสวิงช่วยขาดไอ้ความมั่นใจเยอะ
เอาเลยเอาสวิงสวิงเอา
จับประกอง
ดินนั่นคือกูกลัวจังเลย
ผมโดดน้ำลงไปดีกว่า
ต้องโดนเลยไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ไปซ้อนมัน
โอ้โหเข้าเต็มเงียบเต็มแงบเต็มเลยเต็มเต็ม
ถ้าเต็มก็โอเค
อืม
เต็มเต็ม
โอ้สวยสวยได้สวย
เดี๋ยวแม่
เหยียบคันด้วยอ่ะ
ขัดกับหลังอีกแล้ว
เต็มครับถึงว่าดังกึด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 เลย โอ้โห
มิด
อย่างนี้ไม่รอดไม่หลุด
ยันคอ
ไม่หลุดแน่
ส่งยาวเลย
ส่งยาวหน่อยครับเมื่อกี้มันพอมันมุดดินแล้ววัดซ้ำส่วนครั้งที่สองตอนแรกวัดปุ๊บรู้เลยว่ามันมุดดินส่วนให้มันขึ้นมา โอเคครับจะถ่ายรูปครับไม่ต้องเล่นเลย ปุ๊บ
ไล่ละไล่แล้วไล่แล้ว
ปุ๊บเรียบร้อยวัด จัด ปุ๊บปัก
อยู่
เรียบร้อยกดที่กดกด
กดติดน้อย
ทีเดียวทีเดียว
ตกสวิง
สวิงเชื่อกู อะไรก็สวิงก่อนตอนนี้
ไปเกี่ยวหน่อยเดียวเอง
เดี๋ยวหน่อยเดียว
เบ็ดคว่ำ
เออเบ็ด
มับ
โอ้โหตัวต้องใช้สวิง
ความ
เอาเถอะเอาเถอะแหมเอาก่อน
ก็ยังดี
อามันโดฟ็อกโมเดล 2สีแดงอีกแล้ว
ข้างต่อมีไล่อยู่ ข้างต่ออะไรไล่อยู่ไม่ใช่ตัวนี้นั่นนั่นนั่นน้ำมัน
เดี๋ยวรอนี่กันใจเย็นเดี๋ยวให้โฆษณาหน่อยก่อน
เบ็ดเกี่ยวปากล่าง ตัวเบ็ดไปเข้าเงี้ยงเออเอ้า
โอ้เข้าเต็ม
เข้าเต็มอุ๊ย
ถ่ายรูปเอา
ดีตัวเบ็ด นี่ครับ Armando Fox โมเดล2สีแดง ถ่ายรูปครับ
ไม่ต้องเอาออกหรอกวะเผื่อได้ตัวใหญ่อีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ติ๊กหยิบให้ได้
เออถ่ายนะ
ถ่ายอยู่
เอาเลย
แล้ว ลึกแล้วลึกแล้ว
ป่าเริ่มขึ้นตะลิ่งแล้วเว้ย
เอาสวิงปะ
วิ่งไม่ต้อง เลย ลึกแล้ว
นึกว่าต้องเอาสวิง
อาร์มันโดฟ็อกโมเดล2ครับ
เหลืองหน่อยเดียว
โมเดล2 ครับเห็นมันขึ้นอยู่เมื่อกี้นี้
เขียวอยู่
ไข่ตูดนะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ เน้นช้าสายหน้าเลี้ยน้ำนะครับเน้นช้าพอช้าแล้วก็จะมาอย่างนี้ครับ คุมรอบลอกครับเน้นช้ามันจะเลื้อยมาอย่างนี้ครับตัวนี้สีเหลือง โมเดล2ครับ สุดยอด ถ่ายรูปครับโอ้โห นี่สติแตนทำไม บานเลยแตน
กัดเว้ย
ไอ้ช่อน ปล่อยเม็ดแล้วนะ
ช่อนช่อน
วิวเบาวิว น้องนะ
อยู่ วิ่งปืดเลยเว้ย
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เข้าต่อป่ะ อู้ตัวใหญ่เว้ย
ปืนเลย
โอ้โลกว่า
โลกว่า โอ้โหเดี๋ยวสวิง เดี๋ยว
โลกว่า
เอาชี้พายทำไม
จะพายตีหัวมั้ย
โอ้อ้วนบึกเลยไปนะ
ไม่ชักกัดไป โลกว่า
กินเข้าไปเยอะเลย
หมดโอกาสหลุด หมดโอกาสหลุดโอ้โหโล2โล3
กินเข้าไปเยอะ เออนู่นแหละ
เปิดไปไหนอะ
ไม่รู้ดิ
จะแหกให้ดูเหยื่อหน่อย
โอ้โหวนปึ๊กเลย
มิด ปลาช่อนโลกว่าครับตัวนี้
โอ้โหใหญ่ชิบหาย
โลกว่าแน่ๆ
แดกอะไรต้องบอกด้วย
Armando Fox โมเดล2
ฮี นอนยิ้มแฉ่งอยู่ข้างในปากปลา
เหยื่อตัวใหม่ครับ สุดยอด
เดี๋ยวให้ดูเหยื่อตัวจริงครับดูเหยื่อตัวจริงเป็นอย่างนี้นะครับแต่ตัวที่นวัดใช้เนี่ยเป็นสีแดง ตัวนี้นะครับจะเน้นช้าช้ามากครับหมุนสายหน้าเลี้ยน้ำแล้วช้า
อยู่เฉยๆดิ
จะเลื้อยครับแต่เลื้อยแคบ เลื้อยแคบอย่างนี้นะครับเลื้อยไม่กว้างเพราะว่าให้จับจุดว่าปลาจะได้กัดแม่นกว่าเดิมครับให้เลื้อยแล้วช้านี่ครับสีแดงลองโชว์สีแดงก่อน ครับถอดมาจากปากปลาเป็นสีแดงนะครับเป็นม้าลายนะครับอย่ามองเป็นหมานะครับม้าลายครับม้าลาย
นี่เลย
เอาโชว์ปลาโชว์ปลา
ชัวร์แล้วเดี๋ยวถ่ายรูป ดีกว่า อย่าปลดเหยื่อก็แล้ว ไม่ได้